ถ้าวันนี้รู้ตัวแล้วนะคะว่าเรากำลังทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต่ำกว่ามาตรฐานที่เราต้องการอย่างแท้จริง แล้ววันนี้เราจะต้องทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เราต้องตัดสินใจให้ได้ก่อนนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้เรารู้แล้วว่ามันต่ำกว่ามาตรฐานของเรา แล้วเราจะทำยังไงต่อนะคะหลายคนอ่ะรู้ว่าตัวเองอ่ะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต่ำกว่ามาตรฐานที่เราต้องการ แต่ก็ยังทนอยู่นะคะ เหตุผลอาจจะคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรกับความสัมพันธ์ที่ดีกว่านี้นะคะ บางคนอาจจะคิดว่าหาแฟนที่ดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว ก็เลยยอมที่จะทนนะคะ ดีกว่าที่จะเหงา ดีกว่าที่จะอยู่เป็นโสด ดีกว่าที่จะขึ้นคานอะไรต่างๆก็ว่าไปนะคะ เราก็ต้องกลับมามองความจริงก่อนค่ะว่าถ้าปลายทางแล้วอ่ะเราอยากที่จะมีคนคุณภาพในชีวิตของเรา เราอยากมีคู่ชีวิตที่เป็นแบบไหน เราต้องเลือกเขียนออกมาเลยค่ะ list ออกมาเลยนะคะว่าคุณลักษณะเหล่านั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ คนคนนั้นเป็นยังไงบ้าง บรรยายออกมาให้เห็นภาพเลยค่ะ ให้คุณสามารถไปเล่าให้ใครสักคนหนึ่งฟังแล้วเขานึกออกได้ว่าคนคนนี้เป็นคนแบบไหนนะคะ แล้วคุณเอามาเทียบกับสิ่งที่คู่แฟนของคุณที่คุณมีอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าคุณค้นพบว่าโอเค แน่นอนละต่ำกว่ามาตรฐานที่ฉันต้องการแน่นอนในทุกแบบทุกมุม แล้วก็แบบฉันไม่โอเคเนี่ยนะคะ ต้องตัดสินใจให้ได้ก่อนนะคะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะไม่ยอมลดมาตรฐาน แล้วคุณจะ เดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณจะไม่ยอมเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ใดก็ตามที่มันไม่ได้ตามมาตรฐานที่คุณต้องการ นะคะ ก็ต้องตัดสินใจก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ซึ่งอาจจะพูดง่ายนะคะ แต่ว่านิดาก็ทำหลาย ๆ คลิปไปละ เรื่องการเลิกกับแฟน การ move on นะคะ ก็ต้องจบกับความสัมพันธ์นี้อย่างชัดเจนนะคะ อย่าลากยาว อย่า move on เป็นวงกลมนะ ไม่ใช่แบบเลิกออกมาแล้ว แล้วก็ กลับมาคิดใหม่ว่า เอ๊ะ ฉันจะหาได้ดีกว่านี้หรอ อุ๊ย เจ็บปวดจังเลย อุ๊ย การอกหักมันเฮิร์ตนะ แล้วก็กลับเข้าไปนะ ถ้าไม่คิดจะเลิกจริงๆ อย่าเลิกค่ะ ไม่เกิดประโยชน์เลยนะคะ คิดตัดสินใจให้จบก่อนแล้วออกมาแล้วนะคะ อย่าลืม checklist ที่เขียนเอาไว้ค่ะนะคะ ให้เยียวยาตัวเอง ให้พัฒนาตัวเองนะคะ ถึงระดับหนึ่งแล้วก็ กลับเข้าไป เริ่มเดทคนเรียนรู้คนทำความรู้จักกับคนขยายวงสังคมของเราไปหาเพื่อนใหม่ๆ ยังไม่ต้องคิดเรื่องการหาแฟนก็ได้ ขยายวงสังคมของเราก่อนแล้ว ถ้าเราเป็นคนที่ดีมากยิ่งขึ้นแล้ว เป็นคนที่เราภูมิใจมากยิ่งขึ้นแล้ว เป็นคนในแบบคล้ายๆกับคนที่เราต้องการจะเจอคนที่จะมาเป็นคู่ของเราเนี่ย ถ้าเราเป็นตามนั้นได้แล้วอะค่ะนะคะ เราก็ ฝึกที่จะไปเจอคนแล้วก็เรียนรู้คนทำความรู้จักสร้างความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ดู checklist ของเราอยู่เรื่อยๆนะคะ หาโอกาสที่ได้เจอคนใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วค่อยๆเดทค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะเจอคนที่อยู่ในมาตรฐานของคุณค่ะ